นี่เลยครับนี่เลย โอ้โห งานบอลลูน อ่ะใหญ่ไม่ใหญ่ดูเอา งอสกรีนฟรี เนี่ยนะใช้พัดลม ดู ดูความสูง โอ้ เทศกาลอาหาร เทศกาล มีหลายแบบนะตัวนู้นชนเผ่าอ่ะ สวยนะตัวเนี้ยครับตัวเนี้ย บอลลูน เทศกาลอาหารรสชาติอร่อยทำได้นะครับสั่งทำได้เลยเรามีแบบเยอะมากเป็นหมื่นแบบ เนาะมีแบบของลูกค้ามาเองก็ได้นะสั่งทำได้เลยนะ นี่เลย เราตัดเย็บ ได้หมดนะครับ สกรีนฟรีด้วยสกรีนโลโก้เนี่ยสกรีนชื่อลูกค้าเนี่ยสกรีนคำต่างๆเนี่ยอันนี้เป็นซุ้มวิ่งซุ้มวิ่งมาราธอนจัดงานกีฬางานอะไรเยอะแยะเลย คือวันนี้เรากางแค่นี้ก่อนมัน ว่าวันหนึ่งก็วันหนึ่งก็ตัดเย็บกันมันเลย นะ นะ นะทำได้ทุกแบบนะไดโนเสาร์ก็มีนะ นะ บอลลงบอลลูน นะนี่เลย บอลลูนนะครับนี่เลยบอลลูน นี่เลยบอลลูนนะ อ่า บอลลูนนะครับนี่ อันนี้เราสกรีนชื่อให้ฟรีนะนะมีลูกค้ามีโลโก้มาเราสกรีนได้เลย นะครับนี่เลยตัวใหญ่นะ ดูคนตัวจิ๋วๆเลย ใหญ่ไม่ใหญ่ดูเอา นะครับ เป็นซุ้มใหญ่ๆเลย นะครับนี่เลย ได้ทุกแบบเลยนะครับมีหลายแบบให้เราออกแบบให้ก็ได้หรือลูกค้ามีแบบเองส่งแบบมาเลยทำได้หมดผมย้ำแล้วนะทำได้ทุกแบบอะครับส่งฟรีสกรีนโลโก้สกรีนชื่อสกรีนฟรีนะครับส่งฟรีเก็บเงินปลายทาง <coughs> อันนี้ที่ฟาร์มผมนะไลท์ฟาร์มติดถนนเอเชียติดถนนเอเชีย นะ วันนี้ไม่ได้ใส่หมวกแดง จริงจังไปหน่อยลืมหมวกลืมหมวกเออเอานี่เลยบริษัท ไลท์ฟาร์ม ประเทศไทยจำกัดนะครับ นะ รับทำรับจัดเลยนี่เลย เทศกาลอาหารอร่อย อ่ะ เลย สูงใหญ่เห็นแต่ไกล ผมชอบมากเลยไอ้ตัวเนี้ยเนี่ย ชอบมากเลยตัวนี้เนี่ย ติดเทศกาลไหนเทศกาลนั้นมันน่ะ มันเต้นด้วยนะ เนี่ย ก็น่ะเอวอ่อนอีกนะจะเอวอ่อนนะ วันนี้มันเต้นน้อยนะ ถ้าลมแรงมันจะเต้นเยอะอ่าวันนี้มันเต้นน้อยมันยังไม่ค่อย <laughs> ยังไม่ค่อยหน้าแดงเท่าไหร่ <laughs> นะนี่เลยวันนี้มันเต้นน้อยวันนี้มันเต้นน้อย บอลลูน มันยังไม่ค่อยขาอ่อนเท่าไหร่วันนี้ขาเอวยังไม่ค่อยดี สั่งทำได้ทุกแบบทุกแบบเป็นตัวโบโซ่เป็นรูปแบบไหนก็ได้ สีอะไรก็ได้สกรีนชื่ออะไรก็ได้นะครับนะทำได้นะ โอเคโอเค นะครับสั่งได้นะครับสั่งได้สนใจตัวไหนบอกได้เลยตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย นะติดถนนเอเชียอยู่จังหวัดสิงห์บุรีนะอยู่จังหวัดสิงห์บุรี อำเภออินบุรีกมหนึ่งศูนย์แปดฝั่งขาเข้ากรุงเทพฝั่งขาเข้ากรุงเทพนะ ติดถนนเอเชีย ภาคเหนือทุกจังหวัดอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแดดส่อง <laughs> ภาคเหนือทุกจังหวัดอ่ะต้องผ่านหน้าบ้านผม นะเนี่ยถนนเส้นที่ใหญ่สุดที่จะขึ้นภาคเหนือผมอยู่จังหวัดสิงห์บุรีนครสวรรค์แพร่น่านเชียงใหม่เชียงรายต้องผ่านหน้าบ้านผมอะต้องผ่านตรงเนี้ยเออนะ ถ้าไม่ผ่านก็ล้อคลองแล้วต้องวิ่งถนนใหญ่อะนะ เห็นไหม อ่า นี่เลย เทศกาลอาหารอร่อย นะครับ เทศกาลต่างๆสั่งมาได้นะครับซุ้มต่างๆ เป็นเป่าลมนะตัวจะเป็นพัดลม เป็นผ้าจะเป็นพัดลมอย่างนี้นี่เลย เก็บง่าย ดวงจันทร์ก็มีพระจันทร์ก็มี พระจันทร์ลูกใหญ่พระจันทร์นี่ต้องดูกลางคืน นะ โอเคนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ